คุณกำลังมองหาที่ดินสักที่หนึ่งในเขาค้อที่รองรับการทำธุรกิจในทําเลทองในบรรยากาศธ,ธรรมชาติอบล้อมด้วยขุนเขาพร้อมแล้วที่จะให้คุณมาสัมผัสด,ด้วยตนเองโครงการที่ดินเขาค้อเฟสสิผาซ่อนแก้วที่ดินแปลงใหญ่ขนาด25ไร่ติดถนนสายหลักทางหลวงเอเชียสาย16 ใกล้กับทางขึ้นวัดพระาธาตุผาซ่อนแก้วเพียง70เมตรรายล้อมไปด้วยธุรกิจทั้งโรงแรมที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวร้านคาเฟ่ชั้นนำเรียกได้ว่าเป็นถนนสายธุรกิจอย่างแท้จริงที่ดินปลายสวยแลนด์สเคปเป็นเนินประนาบแล่ระดับสูงต่ำกันอย่างสวยง,งามสร้างจุดเด่นให้กับงานสถาปัตยกรรมงานออกแบบ ได้อย่างลงตัวด้านหน้าแปลงติดถนนกว่า100เมตรยาว400เมตรด้านขา้างมีถนนกว้างกว่า5เมตรตัดผ่านเข้าไปจนสุดแปลงมีต้นสนขนาดใหญ่ปลูกเรียงรายตามแนวถนนสร้างจุดทัดที่งดงามด้านหลังสามารถมองเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วส่วนด้านหน้ามองเห็นวิวกังขันลมเมื่อขึ้นไปจุดสูงสุดของแปลง จะสูงกว่าที่ดินรอบข้างทำให้มั่นใจได้ว่าในอนาคตจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆมาบดบงังวิวทิวทัศน์ในเขาข้อที่ดินปลายใหญ่แลนด์สเคปที่ลงตัวติดถนนหลวงเอเชียสาย16ไม่มีอีกแล้วเพราะในอนาคตถนนหลวงเอเชียสาย16จะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญของประเทศที่ใช้เชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเหมาะมากสำหรับการลงทุนหลากหลารูปแบบ ทั้งโรงแรมรีสอร์ทบ้านจัดสรรหรือทำเป็นแหลงมาร์คแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่เรียนเชิญนักลงทุนทุกทา่านมาสัมผัสเยี่ยมชมด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วพบกันที่โครงการที่ดินเขาค้อเฟสสิผาซ่อนแก้ว